ขออนุญาตครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สิกขาบทที่10นี่ยาวนะครับมีอธิบาย เยอะนะครับ หน้า802นะครับ เมื่อวันก่อนที่ ทวงมานะครับทวงมา ให้ยืนทวง นะเอ่ยปากวาจาทวงนะครับ ได้3ครั้ง แล้วก็ ยืนทวงนิ่งๆนะครับยืนนิ่งๆเพื่อเป็นการทวงก็6ครั้ง แล้วก็หักลดเพิ่มได้ นะครับ6ครั้งก็มี6ครั้งก็3คู่นะครับ คู่ละ1ก็เอามาถ้าอยากจะทวง ถ้าอยากจะยืนทวงแบบเอ่ยวาจาก็ โดยที่ไม่อยากยืนทวงนิ่งๆก็ไปลดมาจากการยืนทวงนิ่งๆมา หัก มาเพิ่มใส่ทาง3ครั้งนะครับ ก็จะ ยืนทวงได้6ครั้ง ยืนทวงด้วยอาการวาจาเนี่ย ได้6ครั้ง แล้วก็การยืนนิ่งๆไม่ได้แล้วเพราะว่าเราเอามายืนหมดแล้วเอามาทวงหมดแล้ว นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ ถ้าได้สิ่งของนั้นมาก็เป็นนะครับคือให้พยายามยิ่งกว่านั้นน่ะ ยิ่งกว่าที่ว่า3ครั้งกับ6ครั้งเนี่ยนะครับก็ เป็นนิสกิยปากิตตีนะครับก็เอามาเสียสละนะครับ เสียสละก็ท่านเจ้าข้าจีวรผืนนี้ของข้าพเจ้า ให้สำเร็จด้วยการทวงเกิน3ครั้งด้วยการยืน6ครั้งเป็นของจำจะสละข้าพเจ้าสละจีวรนี้แก่สงฆ์แก่คณะแก่บุคคลอันนี้ก็มีความต่างกันอยู่ตรงนี้เอง ครับส่วน กรรมวิธี การสละกรรมรับอาบัติก็เหมือนกันนะครับ ต่อมามาดูหน้า804นะครับบทภาชนี ติกานิสกิยปาจิตตี ทวงเกิน3ครั้ง ยืนเกิน6ครั้ง ภิกษุสำคัญว่าเกิน ยังจีวรให้สำเร็จเป็นนิสกิยะต้องอาบัติปาจิตตี ทวงเกิน3ครั้งยืนเกิน6ครั้ง ภิกษุสงสัย ยังจีวรนั้นให้สำเร็จเป็นนิสกิยปาจิตตีกับทวงก็เกินแล้วยืนก็เกินแล้ว นะก็ยังมาสงสัยแล้วก็ จีวรนั้นก็สำเร็จมาได้ก็เป็นนิสกิยปาจิตตี นะครับ ทวงเกิน3ครั้งยืนเกิน6ครั้ง ภิกษุสำคัญว่าไม่ถึงครับ ยังจีวรให้สำเร็จก็เป็นนิสกิยปาจิตตี คือมันเกินไปแล้วแล้วก็สำคัญว่ามันไม่เกินเนี่ย มันไม่ได้เหมือนกัน ก็ต้องอาบัติเหมือนเดิม ทวงไม่ถึง3ครั้งยืนไม่ถึง6ครั้ง ภิกษุสำคัญว่าเกินครับ ยังจีวรให้สำเร็จก็เป็นทุกกฎครับ ทวงไม่ถึง3ครั้งยืนไม่ถึง3ครั้งภิกษุสงสัย ยังจีวรนั้นให้สำเร็จก็เป็นทุกกฎเหมือนกัน ครับ ทวงไม่ถึง3ครั้งยืนไม่ถึง6ครั้งภิกษุสำคัญว่าไม่ถึง ยังไม่ถึงยังจีวรให้สำเร็จก็ไม่เป็นอาบัตินะครับเพราะว่า ยืนไม่ ทวงไม่ถึง3ยืนไม่ถึง6ก็มันก็เข้าอยู่ในหลักพอดีเลยก็เลยไม่เป็นอาบัตินะครับ เจ้าภาพนำเงินมาเขาก็ไม่ทราบว่าไอ้จีวรมันจะต้องไตเท่าไหร่บางทีเขาอาจจะคิดไว้ว่าไตละ 6,000 แต่จริงๆไวยาวัจกร คือสามารถต่อรองกับเจ้าของร้านได้เขาก็เหลือ 5,000 อย่างเงี้ยอีก 1,000 ก็ มันไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือจีวรของเราก็สำเร็จประโยชน์แล้วด้วย
เอาไปอยากได้อย่างอื่นต่อได้บ่
ไม่ได้เขาเพราะว่าเขาภาวนาเฉพาะจีวร แล้วจีวรก็สำเร็จแล้วด้วย
ก็ต้องไปบอกเขามาเอาคืน
ถ้าอย่างอื่นถ้าเขามีเขาภาวนาอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นจีวรไม่ว่าจะเป็นอย่างอื่นพระคุณเจ้าโปรดเรียกร้องจากคนนี้ในมูลค่านี้ทั้งหมดอย่างเนี้ยคือสามารถเรียกร้องได้ทั้งหมดเลย นะครับอันนี้เขาบอกว่าพระคุณเจ้า ยินดีเฉพาะจีวรก็ขอเฉพาะจีวรจีวรเขา พอไปซื้อมาจะได้เท่าไหร่เขาไม่รู้แหละ นะครับ
อันนี้เฉพาะจีวรนี่ขอได้เท่านี้เห็นว่า เกินนี้ไม่ได้
ครับถ้าเขา
แต่ว่าเขาไม่ได้ปรณาจีวร จะกี่ครั้งก็ได้ เขาภาวนาเฉยๆเนี่ย ปรณาปัจจัย4 200สมมุติ เราก็ขอเกิน12ครั้งนี่ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ นะ
อันนี้ที่เกินนี่คือจีวรเท่านั้น
คือ
เกินไม่ได้
เจ้าภาพเจาะจงยังไงเราก็ขอตามนั้น นะ คือเขาเจาะจงเฉพาะจีวรแล้วก็เรียกร้องได้เฉพาะจีวรนะ ในจำนวน10,000อย่างเงี้ย พระคุณเจ้าต้องการจีวรกี่ผืนก็เรียกร้องได้เลยจากไวยาวัจกรนั้น ในจำนวน 10,000 เนี่ยแสดงว่าเราไตหนึ่ง 6,000 หรืออีก 4,000 แล้วก็อยากได้อีกสักไตหนึ่งอยากได้อีก อีกสักไตรหนึ่งสมมติว่าไตรหนึ่งไตรที่2เนี่ยราคาสัก 4,000 แล้วก็ไปเรียกร้องได้อีกได้อย่างนี้ให้มันครบเพราะว่าเขาภาวนาจำนวนเต็มมาแล้ว นี่แต่นี้ถ้าเขาภาวนาเฉพาะจีวรเนี่ยเขาไม่ได้ภาวนาตัว ทั้งหมดมูลค่าทั้งหมด เขาให้มาเขาให้ไวยาวัจกรไว้ 10,000 ซื้อจีวรไตรเดียวครับเขาไตรละ 6,000 แค่นั้นเองที่เหลือเราไม่มีสิทธิ์นะครับเพราะว่าเขาภาวนาเฉพาะจีวรตอนนั้นเอง คือมันมีบางที มันมีภาวนาปัจจัยไอ้ตัวสิ่งของ แล้วก็จำกัดเวลาด้วย มันมีการภาวนาอยู่แล้ว ในสิกขาบทที่ ในปาจิตตีครับในปาจิตตีเรื่องภาวนาให้ เรื่องเภสัชนะครับ ที่พระเจ้ามหานามะ ภาวนา เภสัชแก่ภิกษุ ภิกษุก็ขอ นะครับ มาดูอนาปฏิวาระนะครับข้อที่ไม่เป็นอาบัติ ภิกษุทวง3ครั้งครับ ยืน6ครั้ง ภิกษุทวงไม่ถึง3ครั้งยืนไม่ถึง6ครั้งอันนี้อย่างที่1ไม่เป็นอาบัตินะครับ ภิกษุไม่ได้ทวงครับไวยาวัจกรถวายเองนี่ก็ไม่เป็นอาบัติ เจ้าของทวงมาถวายเองครับ ไม่เป็นอาบัติเหมือนกัน ภิกษุวิกลจริตอาทิกัมมิกะไม่ต้องอาบัติแลกับแค่นี้ ต่อมาครับ สิกขาบทนี้ชื่อว่าราชสิกขาบทนะครับราชสิกขาบทว่าโดยสมัยนั้นเป็นต้นข้าพเจ้าจะกล่าวต่อไป ในราชสิกขาบทนั้นพึงทราบวินิจฉัยดังต่อไปนี้คำว่าสั่งอุบาสกให้เข้าใจแล้วได้แก่ สั่งอุบาสกให้รู้แล้ว อธิบายว่า กล่าวแล้วอย่างนี้ว่าท่านจงซื้อจีวร ด้วยมูลค่านี้แล้วถวายพระเถระนี่เขาสั่งกันไว้อย่างนี้ คำว่าถูกปรับ50กหาปณะ มีคำอธิบายว่าเสียค่าปรับ50กหาปณะ ปาฐาว่า ปัญญาสัมพันโทก็มี ข้อว่าท่านเจ้าข้าโปรดรอสักวันหนึ่งก่อน มีความว่าท่านขอรับวันนี้โปรดหยุดคือยับยั้งให้กับผมสักวัน พระเถระก็ไปขอ เวลาอยากจะได้ขึ้นมาก็จะเอาวันนี้ให้ได้เลยนะครับโยมเขาก็ขอผัดเพี้ยนก็ไม่ยอมผัดเพี้ยนให้เขาอย่างเนี้ยนะครับ คำว่ายึดได้แก่ยึดไว้ นะดึงชายพกเขาไว้นะครับ คำว่าท่านต้องเสียก็คือเสีย50กหาปณะนะครับ มีความว่าท่านถูกพวกเราชนะคือ ชนะท่าน50กหาปณะ อธิบายว่าท่านต้องเสียให้50กหาปณะ คำว่าราชโภโค มีวิเคราะห์ว่า ชื่อว่าราชอมาตย์เพราะมีเบี้ยเลี้ยงจะพึงบริโภคหรือพึงใช้สอยจากพระราชาคือพระราชาให้เงินเดือน ปาถาว่าราชาโภโคก็มี ความว่าผู้มีโภคะความเป็นใหญ่จากพระราชา คำว่าปหิเนยะหรือเปเสยะ แปลว่าพึงส่งไป แต่เพราะมีอาจตื้นท่านไม่ได้กล่าวบทภาชนะแห่งคำว่าพึงส่งไปนั้นไว้ ก็คำว่าพึงส่งไปนี้ท่านไม่ได้กล่าวบทภาชนะไว้ชั้นใด แม้คำว่าจงจ่าย จีวรด้วยทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรแล้วยังภิกษุนี้ชื่อนี้ให้ครองจีวรเป็นต้นก็ฉันนั้น บัณฑิตพึงทราบว่าท่านไม่ได้กล่าวบทภาชนะไว้เพราะมีอัตตื้นทั้งนั้นคือบางศัพท์ท่านก็ไม่ขยายความนะครับเพราะว่าเห็นว่ามีเนื้อความตื้นไม่จำเป็นต้องขยายอย่างผู้ศึกษาก็ คงจะทราบด้วยปัญญาเองนะครับแต่บางทีเราก็ไม่ทราบด้วยปัญญาเหมือนกันนะ คือบางท่านอรรถกถาจารย์เห็นว่า มันตื้นในสมัยนั้นนะ ท่านก็เลยไม่ขยาย แต่มาพอมาถึงสมัยพวกเรานี่ ก็ยากเหมือนกันนะครับ ไม่ได้รู้ตามท่านทั้งหมดนะครับ จึงมีคัมภีร์ฎีกาอนุฎีกาเข้ามาอธิบายขยายความ คำว่าอาพตังคืออานีตังแปลว่านำมาแล้วคำว่าเป็นของควรโดยการ คือโดยการอันถึงความสมควร ความว่า พวกเราจะรับจีวรที่ควร ในเวลาพวกเรามีความต้องการ คือ ที่บอกว่าที่พระอาจารย์มหาทรงชัยถามว่า เขานำเงินมาถวายเราพูดอย่างอื่นได้ไหมอย่างนี้นะครับ เราบอกความต้องการอย่างอื่นได้ไหมอย่างนี้ ก็ไม่ได้นะครับ ในที่นี้ที่บอกได้ก็เพราะว่า เราจะรับจีวรที่ควรโดยการก็คือเมื่อจีวรเกิดขึ้น ที่โยมจัดหาให้เนี่ยคือว่ามันเกิดขึ้นเราก็จะรับตอนนั้นแหละแต่ตอนเนี้ยตอนที่โยมนำเงินมาถวายต่อหน้าเนี่ย มันพูดอย่างนั้นไม่ได้นะครับ คำว่าผู้เป็นไวยาวัจกรคือผู้ทำกิจ ความว่ากัปยกาลกทำให้ ผู้ทำของให้สมควร ไอ้ขยายคำว่าไวยาวัจกรเนี่ยเขาแปลว่าผู้ อัตถว่าผู้ทำกิจนะครับ ทีนี้ก็ขยายความซ้ำอีกว่า ไอ้ ผู้ทำกิจก็คือกัปปิยกาลกกัปปิยกาลกคือผู้ทำให้สมควร นะครับ ข้อว่าไวยาวัจกรนั้นข้าพเจ้าสั่งให้เข้าใจแล้ว มีความว่าคนที่ท่านแสดงเป็นไวยาวัจกรนั้น ข้าพเจ้าสั่งให้เข้าใจแล้วคือสั่งโดยประการที่เมื่อท่านมีความต้องการด้วยจีวรเขาจะถวายจีวรแก่ท่านนั่นนะครับ เรียกว่าสั่งให้เข้าใจแล้ว ข้อว่าคุณรูปต้องการจีวรอาตมาต้องการจีวรเนี่ย อัตโถเมอาวุโสเนี่ยนะครับ ที่เราเวลาเราขอสิ่งของไม่ใช่เฉพาะจีวรเนี่ยท่านจะใช้คำนี้ครับอัตโถเมอาวุโส ถ้าเป็นจีวรก็จีวรจีวเรนะอาตมาต้องการด้วยจีวรอย่างเนี้ย แล้วก็ เราเอาไปใช้ในทุกอย่างได้นะครับอาตมาต้องการอาตมาต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ว่าไปนะครับ นี่ก็ใช้ได้มาจากนัยยะตรงนี้นะครับเวลาขอของโยมนะครับ เรียกว่าเป็นกัปปิยโวหารนะครับ ข้อว่าคุณ รูปต้องการจีวรนี้เป็นคำแสดงลักษณะแห่งการทวงด้วยวาจานะครับ จริงอยู่คำสำนวนนี้ควรกล่าวนะครับอย่างเนี้ยไอ้คำว่าอัตโธเมเนี่ยอาตมาต้องการเนี่ยอย่างนี้ควรกล่าวนะครับ อีกอย่างหนึ่ง อัตแห่งคำว่าคุณรูปมีความต้องการด้วยจีวรนั้น อันนี้ก็ได้นะครับ ควรกล่าวด้วยภาษาใดภาษาหนึ่งก็ได้นะครับภาษาของเราเองนี่แหละภาษาไทยภาษาลาวอีสาน เขมรพม่าอะไรก็ว่าไปนะครับวันนี้ก็ พูดด้วยเป็นกัปปิยวาจาอย่างนี้ ลักษณะนี้ชื่อว่าลักษณะแห่งการทวงนะครับ คุณอาตมาต้องการจีวรอย่างนี้เรียกว่าการยืนทวงทวงด้วยวาจานะครับ ส่วนคำว่าจงให้จีวรแก่อาตมาเป็นต้น ท่านกล่าวไว้เพื่อแสดงอาการที่ไม่ควรกล่าวเห็นไหม นะครับอย่างเนี้ยไม่ควรพูด จงให้จีวรแก่อาตมาอย่างเนี้ยเป็นอากัปปิยโวหารไม่ควรพูด นะครับหรือ เอาไปในใช้ในกิจอย่างอื่นก็ได้เข้าไปในร้านค้าร้านตลาดบอกว่า จงให้สิ่งนี้แก่อาตมาอย่างเงี้ยบอกกับกัปปิยการกของเราเนี่ยบอกแก่ญาติของเราเนี่ย หรือว่าขอแก่ญาติของเราเนี่ยคนภาวนาของเราด้วย บอกว่าจงให้สิ่งนี้แก่อาตมาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องบอกว่าอาตมาต้องการอาตมาอยากได้เท่านั้นเองถึงจะเป็นกัปปิยโวหารนะครับ เอาไปใช้ในอย่างอื่นด้วยนะครับ ใช้จนตายเลยนะครับเนาะ <laughs> ในตายจากพระศาสนานั่นแหละครับเนาะ คำนี้นะครับ จริงอยู่คำเหล่านี้หรือเนื้อความของคำเหล่านี้ไม่ควรกล่าวด้วยภาษาใดภาษาหนึ่งครับ คำที่มันไม่สมควรเนี่ยจะพูดภาษาใดภาษาหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ ในข้อว่าพึงพูดได้แม้ครั้งที่สอง พึงพูดได้แม้ครั้งที่สาม ไวยาวัจกรนั้นอันภิกษุ พึงกล่าวคำนี้ว่าคุณ รูปคืออาตมามีความต้องการจีวรเพียง3ครั้ง ท่านพระอุบาลีครั้นแสดงอาการ ครั้นแสดงกำหนดการทวง ที่ยกขึ้นแสดงในคำว่าพึงทวงพึงเตือน 2-3 ครั้งอย่างนี้แล้ว บัดนี้เมื่อจะแสดงใจความโดยสังเขป แห่งบทเหล่านี้ว่าภิกษุทวงอยู่เตือนอยู่ 2-3 ครั้ง ยังไวยาวัจกรนั้นให้จัดจีวรสำเร็จได้การให้สำเร็จได้อย่างนี้นั่นเป็นการดี จึงกล่าวว่า ถ้าภิกษุสั่งไวยาวัจกรนั้นให้จัดสำเร็จ การให้จัดสำเร็จได้อย่างนั้นอันนี้นั้นเป็นการดี เมื่อทวง3 ครั้งอย่างนั้น ถ้าจัดจีวรนั้นให้สำเร็จได้คือย่อมอาจเพื่อให้สำเร็จด้วยอำนาจ ทำให้ตนมาได้ครับ การจัด ให้สำเร็จอย่างนี้นั่นเป็นการดีคือให้สำเร็จประโยชน์ดีงามนะครับทวง2 ครั้ง 3 ครั้ง แต่ถ้าได้ในครั้งที่3ก็เป็นการดีนะครับ ข้อว่าพึงยืนต่อหน้า4 ครั้ง5 ครั้ง6 ครั้งเป็นอย่างมาก นี้เป็นการแสดงลักษณะแห่งการยืน ก็คำว่า ฉักขตุปรมัง6 ครั้งเป็นอย่างมากนี้เป็นภาวะนปุงสกลิง จริงอยู่ภิกษุนี้ พึงยืนนิ่ง เฉพาะจีวร6 ครั้งเป็นอย่างมากยืนนิ่งขอจีวร เป็นอย่าง6 ครั้งเป็นอย่างมาก ไม่พึงทำกิจอะไรอะไรอื่นนะครับนี้เป็นลักษณะแห่งการยืน เพื่อจะแสดงความเป็นผู้นิ่งไว้ในคำว่าตุนหีภาวตุนหีภูเตนะนั้น ซึ่งเป็นสาธารณะแก่การยืนทุกครั้ง ยืนทุกๆครั้งก่อน นะครับ ท่านจึงกล่าวคำว่าพึงยืนนิ่งต่อหน้าในที่ใกล้ไวยาวัจกรนั้นเป็นต้นในบทภาชนะนะครับ อธิบายการทวงการยืนบ้าง บรรดาคำเหล่านั้นคำว่าไม่พึงนั่งบนอาสนะ นะครับ มีความว่าภิกษุแม้อันไวยาวัจกรกล่าวว่าโปรดนั่งที่นี้เถิดขอรับก็ไม่ควรนั่งนะครับเวลาเข้าไปทวงนะ คำว่าไม่พึงรับอามิสความว่าแม้อันเขาอ้อนวอนอยู่ว่าโปรดรับอามิส ต่างโดยข้าวยาคู ของเคี้ยวเป็นต้นเล็กน้อยสักเล็กน้อยขอรับก็ไม่ควรรับนะครับ เขาอาราธนานิมนต์ให้รับก็ไม่รับเลยนะ คำว่าไม่พึงกล่าวธรรม มีความว่า แม้ถูกเขาอ้อนวอนอยู่ว่าโปรดกล่าวมงคล หรืออนุโมทนาเถิด ก็ไม่ควรกล่าวอะไรเลยนะครับ เมื่อถูกเขาถามอย่างเดียวว่าท่านมาเพราะเหตุอะไร พึงบอกเขาว่าจงรู้เอาเองเถิดผู้มีอายุ จริงอยู่ คำว่าปุชยมาโนเมื่อถูกเขาถามนี้เป็นปฐมาวิภัตติลงในอัตตติยาวิภัตติ อีกอย่างหนึ่งผู้ศึกษาเพิ่งเห็นใจความในคำว่าปุชยมาโนนี้ แม้อย่างนี้ว่าถูกเขาตั้งปัญหาถามนะครับจริงอยู่บุคคลใดย่อมตั้งปัญหาถามภิกษุควรตอบบุคคลนั้น เท่านี้แหละ ถ้าเขาถามก็ตอบได้นั่นแหละแค่นั้น คำว่าหักการยืนนะครับ คือย่อมหักซึ่งเหตุการมา บัดนี้ท่านพระอุบาลีเมื่อแสดงการเพิ่มและการลด ในการทวง3ครั้งและการยืน3ครั้ง ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้วจึงกล่าวคำเป็นต้นว่า ทวง4ครั้งเป็นต้น อันหนึ่งในบทภาชนะท่านกล่าวไว้ท่านกล่าวให้ลดการยืน2ครั้ง โดยเพิ่มการทวง ขึ้นเป็นครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นอันแสดงลักษณะว่าการทวง1ครั้ง เท่ากับการยืน2ครั้งครับ ถ้าเราอยากไปทวงด้วยวาจาเนี่ย การทวง1ครั้งก็เท่ากับการยืน2ครั้ง มีอธิบายว่าโดยลักษณะดังกล่าวมานี้ ภิกษุทวง3ครั้ง พึงยืนได้6ครั้ง อันนี้มาในพระวินัยโดยตรงนะครับ ทวง2ครั้ง ยืนได้8ครั้งครับ ทวงครั้งเดียวยืนได้10ครั้ง นะ ท่านกล่าวไว้ว่า ทวง6ครั้งแล้วไม่พึงยืนฉันใด คำว่ายืน12ครั้งแล้วก็ไม่พึงทวง ก็เป็นอันท่านกล่าวฉันนั้นเหมือนกันนะครับ ดังที่เราว่าไปเมื่อวานก่อนนั้นนะครับ ถ้าไม่อยากไปทวงด้วยวาจาก็ไปยืนนิ่งๆสัก12ครั้งเลยครับ เพราะฉะนั้นบัณฑิตพึงทราบวินิจฉัยในการทวงและการยืนทั้งสองอย่างนั้นอย่างนี้ว่า ถ้าภิกษุทวงอย่างเดียวไม่ยืนนะครับ ย่อมได้การทวง6ครั้ง ถ้ายืนอย่างเดียว ไม่ทวง ย่อมได้การยืน12ครั้ง ถ้าทวงบ้างยืนบ้าง พึงลดการยืน2ครั้งต่อการทวง1ครั้งนะครับ บรรดาการทวงและการยืนนั้นภิกษุใดไปทวงบ่อยๆวันเดียวเท่านั้น6ครั้ง หรือว่าไปเพียงครั้งเดียวแต่พูด6ครั้งว่าคุณรูปต้องการจีวร แสดงว่าโอ้โหยืนครั้งเดียวก็หมดเลยนะครับนี่ ไปครั้งเดียวเนี่ยแต่ว่าคุณอาตมาต้องการจีวร พูด6ครั้งเลยครับนี่ ก็แสดงว่าหมดเลยนี่ หมดไหมครับอาจารย์ ไปยืนทวง6ครั้ง ไอ้3ใช่เพราะว่าให้ไปยืนทวงได้3ครั้งไงแต่เราเล่นไปสัก6ครั้งคือไปเอาของการยืนทวงนิ่งๆมาใส่หมดแล้ว นะก็เลย แสดงว่าทวงครั้งเดียวเนี่ยพูดซ้ำๆหลายครั้งเนี่ยฮะ ก็หมดได้เหมือนกันนะ หมดได้เหมือนกัน แต่พูด6ครั้งว่าคุณอาตมา ต้องการจีวรอย่างนี้อันหนึ่งไปยืนบ่อยๆวันเดียวเท่านั้น12ครั้ง หรือว่าไปเพียงครั้งเดียวแต่ยืนในที่นั้นนั้นเนี่ยนะครับ12ครั้งครับ หมดเลยครับ ไปยืนตรงหน้าบ้านครั้งหนึ่งนะเข้าก้าวเข้าไปอีกก้าวหนึ่งก็ยืนทวงอีกครั้งหนึ่ง นะยืนบ่อยๆอ่ะ ขยับที่เปลี่ยนที่แล้วก็ทวงอ่ะเล่นทวงหมดเลย12ครั้ง นะ วันเดียวหมดเลย ภิกษุแม้นั้นย่อมหักการทวงทั้งหมดและการยืนทั้งหมด อย่างนี้นะครับถ้าทำอย่างนี้นะ ก็จะป่วยกับไปยายในเรื่องการหักการทวงและการยืนของภิกษุผู้กระทำอย่างนี้ในวันต่างกันเล่าคือ ถ้าวันไปวันเดียวกันไปยืนไปทวงอย่างนี้หมดแล้วเนี่ย วันต่อมาไม่ต้องพูดถึงครับ ไปทวงไม่ได้อีกแล้ว นะ ข้อว่าส่งทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรมาเพื่อเธอ มีความว่า ทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรที่เขานำมาเพื่อภิกษุนั้น จากพระราชาหรือจากราชอามาตย์ใด ปาถาว่า ยัตรัสสะ ก็มีเนื้อความอย่างนี้เหมือนกัน อาจารย์บางพวกสวดว่า ยัตถัสสะ ก็มี และกล่าวอรรถว่าทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรอันเขาส่งมาเพื่อภิกษุนั้นในที่ใด แต่ว่าพยัญชนะไม่สมกันนะครับ แสดงปาฐบาลีเฉยๆนะครับ คำว่าใกล้ นั้น มีความว่า ใกล้สำนักพระราชาหรือ ราชอามาตย์นั้นนะครับ จริงอยู่คำว่าตัฏฐานี้เป็นสัตตมีวิภัตติลงในอรรถว่าใกล้ ข้อว่าทรัพย์นั้นหาสำเร็จประโยชน์น้อยหนึ่งแก่ภิกษุนั้นไม่มีความว่าทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรนั้น ไม่ให้สำเร็จกรรมหน่อยหนึ่งคือแม้มีประมาณเล็กน้อยแก่ภิกษุนั้น ข้อว่าท่านจงทวงเอาทรัพย์ของท่านคืน มีความว่าท่านทั้งหลายจงทวงเอาทรัพย์ของตน คือจงตามเอาทรัพย์นั่นคืนไปเสีย ข้อว่าทรัพย์ของท่านอย่าได้เสียหายเลยมีความว่า ทรัพย์ส่วนตัวของท่านจงอย่าสูญหายไปเลยอันหนึ่งภิกษุใด ย่อมไม่ไปเองทั้งไม่ส่งทูตไปภิกษุนั้นย่อมต้องทุกกฎเพราะละเลยวัดนะครับ ไม่ไปไม่ได้นะครับต้องทุกกฎเลย ว่าด้วยกัปปิยการกและไวยาวัจกร ถามว่าก็ใน กัปปิยการกทั้งปวง จะพึงปฏิบัติอย่างไรนะครับ แก้ว่าไม่ต้องปฏิบัติอย่างนี้เสมอไปก็ได้นะครับ คือมันมีข้อแตกต่างเล็กน้อยนะครับจึงไม่ต้องทำตามแบบที่ว่ามานี้ก็ได้ ตามแบบเขาว่ายังไงนะตามแบบ ถ้าเขาถามหาภิกษุใครเป็นที่เขานำเงินมาใช่ไหมตามสิกขาบท อันนี้เรียกว่าตามแบบเขานำเงินมาภิกษุก็ปฏิเสธ พอปฏิเสธแล้วโยมที่นำเงินมานั้นเนี่ย จะเป็นเจ้าภาพก็ดีเป็นทูตก็ดีเนี่ย ถ้าเขาถามหา ไวยาวัจกร ถ้ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งในวัดหรืออยู่ในนั่งอยู่ในที่ใกล้ของเราแล้วก็สามารถแสดงได้ แล้วก็จะไปพูดกันเองสั่งให้เข้าใจกัน แล้วก็มาบอกพระว่าพระคุณเจ้าโยมได้สั่งให้เข้าใจแล้ว เขาจะให้พระคุณเจ้าครองจีวรอย่างนี้เรียกว่ามาในแบบในเรื่องนี้ ส่วน ความพิสดารอย่างอื่นเนี่ย ที่ไม่มานอกไม่ได้มาในแบบเนี่ย ท่านก็จะขยายในตรงนี้เลยนะรวมทั้งหมดก็จะได้ ไวยาวัจกร10จำพวก นะ แก้ว่าไม่ต้องปฏิบัติอย่างนี้เสมอไปนะครับแท้จริงชื่อว่ากัปปิยการกนี้ โดยสังเขปมีสอง คือ ผู้ที่ถูกแสดงอย่างหนึ่ง ผู้ที่ไม่ได้ถูกแสดงอย่างหนึ่ง อันนี้เริ่ม จำขอจำหน่อยนะครับ ใช้ความจำ นิดหนึ่ง นะครับ จะได้ใช้ถูกเลยนะครับ โดยสังเกตท่านบอกว่ามีสองอย่างนะครับ หนึ่งผู้ที่ถูกแสดง สองผู้ที่ไม่ได้ถูกแสดง ในสองพวกนั้นเนี่ย นะครับ กัปปิยการกผู้ที่ถูกแสดง ก็มีสองอย่างเหมือนกันครับ คือจำพวก ที่ถูกแสดงเนี่ย ก็แยกออกมาอีกมีสองจำพวก นะ คืออะไรบ้างนะครับ พวกกัปปิยการกผู้ที่ถูก แสดงก็มีสองคือ ผู้ที่ภิกษุแสดงอย่างหนึ่งนะครับ ผู้ที่ทูตแสดงอย่างหนึ่ง อย่างนี้เรียกว่าผู้ที่ถูกแสดงครับ นะคือภิกษุแสดงให้ แสดงไวยาวัจกรให้หรือ ทูตไปแสดงไวยาวัจกรเองแล้วมาบอกภิกษุอย่างนี้เรียกว่าทูตแสดงให้ นะครับ